สูตรทำไก่ทอดสไตล์อเมริกันค่ะ ก่อนอื่นให้เตรียมปีกไก่ น่องไก่ หรือสะโพกไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ รวมกัน 1 กิโลกรัมกับ 300 กรัมค่ะ พอมีไก่แล้วให้เอาไก่ไปล้างน้ำกับเกลือให้สะอาดค่ะ และเราก็รอไก่ให้แห้งก่อนนะคะ เมื่อไก่สะเด็ดน้ำแล้วเราก็หันมายกหม้อขึ้นตั้งเตาค่ะ และใส่น้ำลงไป 1 ลิตรครึ่งค่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำนะคะ 1 ช้อนชา ใส่ผงปรุงรส 2 ช้อนชา แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือดแล้วใส่ไก่ลงไปต้มในหม้อน้ำนาน 6 นาทีค่ะ หลังจากนั้นตักไก่ที่ต้มไว้นะคะ พักในตะแกรงให้แห้งค่ะ เตรียมแป้งทอดกรอบ 600 กรัมค่ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา พริกปาปริก้า 1 ช้อนชา นำส่วนผสมต่างๆ เนี่ยมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และแบ่งส่วนผสมแป้งออกมาประมาณ 11 ช้อนโต๊ะนะคะ เตาะไข่ใส่ลงไปในส่วนผสมแป้งที่เหลือค่ะ แล้วใส่น้ำโซดาตามลงไปค่ะ ค่อยๆ คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอใช้ช้อนตักแป้งขึ้นมาเนี่ย แป้งจะต้องไม่ขาดออกจากกันค่ะ หมายถึงแป้งจะต้องข้นๆ ค่ะ เราเอาไก่ไปคลุกกับส่วนผสมแป้งที่เพิ่งทำเสร็จ และเอาไก่ไปคลุกกับส่วนผสมแป้งแห้ง และเราก็เอาไก่ไปทอดในกระทะและน้ำมันที่ตั้งไว้เลยค่ะ ทอดไก่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้านนะคะ พอไก่สุกได้ที่แล้วเนี่ย ให้เราเร่งไฟแรงสุดๆ เลยค่ะ และทอดไก่ต่อไปนานประมาณ 1 นาทีเพื่อรีดน้ำมัน เพียงแค่นี้เราก็จะได้ไก่ทอดสไตล์อเมริกันอร่อยๆ ไว้ให้สมาชิกในครอบครัวได้อิ่มอร่อยกันค่ะ